สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเครื่องเวฟร้อยลูกค้านะครับผมตัวนี้ครับส่งมาทำได้2 สัปดาห์แล้วครับผมเพราะว่าFC ผมไม่รีบนะครับผม <laughs> นี่สาเหตุที่ไม่รีบเพราะว่านะครับ เขามาส่งเองแล้วก็เดี๋ยว วันที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาจะมาแวะรับกลับเอง นะครับผมก็น่าจะวิ่งผ่านลงบ่อยนะครับพี่คนนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง110เก่านะสเต็ปเนี่ยผมชอบเลยสมัยก่อน10กว่าปีทำอยู่นะครับรถก็ยังอยู่นะครับก็เป็น110ดันโลนะครับลูกเชียร์แหละนะสมัยนั้นก็วิ่ง140 150นะครับผมก็เป็นคาบูนะครับผมนี่ เป็นลูกเชียร์นะครับอันนี้เป็นลูกเชียร์ของคาวาซากิแท้นะหลายคนถามว่าลูกเชียร์พ่อเชียร์อะไรนะครับผมยังไม่รู้กันนะครับว่าลูกเชียร์เนี่ยคือลูกของรถคาวาซากิ ตัวเนี้ยนะเชียร์นะครับอันนี้ก็เป็นลูกสมัย10กว่าปีที่แล้วแล้วนะ ที่ใช้กันนะครับสต็อกไว้อะอย่างละหลายสิบลูกเลยตอนนั้นอะนะครับ ชุดหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับลูกแท้แหวนแท้เลย นะครับผม ก็ เปลี่ยนก้านแท้นะครับลูกปืนแท้นะครับผมนี่เดี๋ยว ประกอบแล้วเดี๋ยวชักออกให้ดูก่อน <laughs> นะครับผมFC จะได้เห็นนะครับผม อันนี้ลูกค้าจะได้เห็นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ เป็นก้านแท้นะครับผม นี่ ก้านแท้นะครับเบิกใหม่เลยนะครับ ล้วงแข้งด้วยนะลูกปืนข้างข้อก็เปลี่ยนนะครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูรหัสนะครับ นี่ครับผม เป็นก้านแท้ลูกปืนข้างข้อแท้ นะครับผมก็ เบิกใหม่หมดว่าง่ายๆนะครับท่อนล่างเนี่ยนะครับ เขาเหวี่ยงเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนนะครับ คลัตช์3ก้อนกะลาแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์นี่ดีกว่าอ่ะ ง่ายดีนะครับ <laughs> นี่คือคลัตช์3ก้อนนะครับ คลัตช์3ก้อนนะครับกับกะลาเอาไปย้ำยังไม่ได้เอามาใส่ให้นะครับ เอาไปย้ำอยู่ที่แท่นอัดนะครับผมแล้วก็พวกสปริงคลัตช์เนี่ย เปลี่ยนนะครับแล้วก็แผ่นคลัตช์ นะครับปั๊มน้ำมันเครื่องนะ อันนี้คือ โซ่รอลิ้นนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็แผ่นคลัตช์นะครับ อันนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับผม ชุดคลัตช์เนี่ยสำคัญแล้วก็ก้านลูกปืนข้างข้อชุดโซ่เราลิ้นนะครับผม เนี่ยนะครับลูกนะครับ ก้านสลักกิบล็อกเนี่ยเบิกแท้ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาใช้เน้นใช้งานแล้วก็ปอกอะนะครับปอกแข็งนะครับนี่ครับใช้งานด้วยปอกแข็งดันโลด้วยนะครับนี่ครับ ปลอกแข็งพิเศษนะแล้วก็นี่ครับ คว้านลายไขว้พิเศษนะครับไปถึงอัดได้เลยนะพี่ดันโลได้เลยไม่ต้องรอ run-in นะครับ เพราะว่าคว้านสูตรพิเศษให้ไปนะครับผมนี่ ปลอกสูบนะครับยกขอบให้นะครับไม่ต้องกลัวประเก็นซุด นะครับผมไม่ต้องกลัวยุบนะครับ ลูกสูบปาดหัวหลบวาล์วนะครับทรงสไตล์กลางตัดนะครับข้างนูนกลางตัดนะครับผมอันนี้ก็เป็น step 2 step กึ่งใช้งานกึ่งดันโลนะครับรถก็นูนแบบนี้รถมีกำลังนะครับแต่พอดันแล้วกลางก็แบนนะครับไม่ได้นูนทั้งลูกนะครับผมสายแช่สายดันโลนะครับผม ก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็ ประกอบนะครับ ใส่ชุดช่วงล่างหมดแล้วนะครับแข้งคว้านให้ด้วยนะ 59.5 ปอกนะครับ59นะครับ สามารถทำได้ยัน56 57เลยนะตัวเนี้ยนะครับผมทำเผื่อไว้เลย อีกขั้นตอนหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือขั้นตอนการเช็คนะครับผม เช็คนะครับหมุนดูว่า ลื่นไหมนะครับผมนี่ เห็นไหม หมุนดูนะครับ ว่าลื่นหรือเปล่านะครับนี่ใส่แหวนแล้วนะใส่ลูกใส่แหวนแล้ว นะครับผม ครับ เห็นไหม ก็ลื่นนะครับลื่นก็ใช้ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าหนืดตึงเราก็ต้องดูแหละว่าปอกตีตรงหรือเปล่า นะตี ฟานฟิตไปไหมนะครับ แต่อันนี้คุมด้วยตัวเลขนะครับทุกอย่างคุมด้วยตัวเลขหมดนะครับผม คุมด้วยตัวเลขยันปอกสูบความโตความยาวล้วงแข้งนะครับระยะคว้านระยะแหวนนะครับ ทุกอย่างนะครับมีค่าความห่างหมดก็คือค่า clearance อะไรที่หลายคนพูดกันนั่นแหละนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยถนัดศัพท์เท่าไหร่นะครับผมนี่ เรื่องของโซ่นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม หัวลูกสูบนะครับก็นะครับจะขึ้นนะครับ ไม่สุดอยู่ประมาณ1มิลนะครับผมเพราะว่าลูก54นะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับผมนี่หยอดใส่เครื่องไปแล้วนะครับอย่างดีเลย400กว่าบาท นะครับหยอดใส่เครื่องกันสนิมเฉยๆนะ ก็มาดูเรื่องระบบฝา นี่ เรื่องฝานี่เป็นเรื่องที่สำคัญหัวใจหลักของเครื่องยนต์เลยก็ว่าได้ สำคัญทุกชิ้นแต่นี่คือฝาเดิมๆนะครับ นี่วาล์วเดิมแท้2ตัว วาล์วแท้คู่กับพันแล้วนะครับเวฟร้อยตอนนี้ไอเสียตัวเดียว600กว่านะครับ <laughs> แพงนะครับผมเวฟร้อยนี่แพงมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู ฝากันนะครับอ่ะนี่ครับไม่มีอะไรจับนะครับ นี่ วาล์ว ID นะครับนี่ความนิ่มแข็งของสปริงนะครับ นี่เวลาเครื่องยนต์ใช้งานนะครับไอเสียเปิดก่อนปุ๊บนี่ดึงคีมออกดูจังหวะ แคมนะครับเห็นไหม จังหวะเนี้ยเขาเรียกว่าจังหวะ overlap นะ lap เยอะ lap น้อย ไอเสีย ID ตัวไหน lap มากกว่ากันก็มาดูตัวนี้ดินะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ ดูมุมนะครับ สังเกตนะครับว่าคันนี้จะเป็นสเต็ปกึ่งขับเล่น แล้วก็ดัน low ด้วย ต้นก็ปื๊ดป๊าดท้ายก็เร็วไม่อั้น นะครับ ดูมุมใบวาล์วนะครับ จาก บ่าวาล์วนะครับ ดู ID กายเสียนะครับ นี่ ตัวไหนมันยกมากกว่ากันนะครับผม นี่ก็คือนะครับ เช็คมุม lap เลยนะครับว่า overlap ตรงไหมนะครับผมนี่ cam ตัวนี้ overlap ตรงนะครับผม ขนานกับฝาเลยนะครับ แล้วก็ ID ต้องใหญ่กว่านะ ID ใหญ่กว่าไอเสีย